เรื่องนี้ เอาไป
อืม
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในเกม จี ที เอ นะครับผมกับไควิลลี่แล้วก็จอห์นวี
สวัสดีครับผม
เออ
คุณ
วันนี้
สวัสดี
ชาคิด
สวัสดีครับคุณชาคิดครับเอาเออ
คุณชาคิดครับ
ชาคิดครับ
แล้วไอ้คนที่เรียกชาคนชาคิดนี่คือใครวะ
ก็คือคุณชาคิดไง
ไม่ใช่คนคนที่มันคอยเรียกแบบคุณชาคิดครับอะไรเงี้ย
ไปไปไปเล่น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 
วุ้นเส้นมั้ง
บุญเส้น
อ้าวอ้าว
วุ้นเส้นมั้ง
เส้นเทมเพสตาแล้วไป
อ้าวได้เทมเพสต้า
เฮ้ยเฮ้ยทำไมรถมีรถด้วยวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้อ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 
เฮ้ยไปลงรถชนดาก
เฮ้ย เหี้ยรถชนกูแล้วว่าเนี่ยไปตามกูไม่เจอรถกูเยอะ
มาเทมเอต้าคือรถอะไรวะ
อ่า
เอ้าก็ลำโบงั้นแหละ
ก็รถแลมโบไง
เอ้าเหรอ
เออ
ทำไมไม่เรียกลัมโบ
ใช่
ก็มันชื่อเทมเพสตา คล้ายๆกับ
แล้วมันเรียก
รถ
เรียกเรียกลัมโบทำไมถ้า
เอ้า
เออ
จะเรียกเทมเอต้าเออ
ก็
เออ
ก็เกมไม่เข้าใจไง
เออ
สวัสดีครับ
นี่ง่วงอยู่นะเว้ย
นี่
ให้มันรู้ซะบ้างนี่มันตีสามแล้วงัดขึ้นมาเนี่ย
นี่งัดขึ้นมาเลยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยมันมี
อืม
เฮ้ยทำไมทำไมมันลูกกระโปงวะ
รูปโอโล่ด้วยวะ
ขวาไล่ซ้ายดีไอสัตว์ลืมออกตัวแบบ
Go
top speed
ไปมึงมากับกู
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ดูดตูด
เฮ้ยมึงจะชนกูทำไมล่ะ
ไอ้มันดูดตูดกู
มึง มึง กูเปล่า
มึงดูดตูดมึงดูด
มึงอย่าบังกู
ไอ้เหี้ย
ไอ้เนี่ย
เฮ้ยโอ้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 เฮ้ยแล้วกูถอยหลังลง
ไอ้เหี้ย โอชิต โอชิตโอชิต
เฮ้ยกูตั้งลำได้แล้วเว้ยเกมจะชนโอ้ยแม่งชนกูบินเลย
ชิต โอ
ไอ้สัตว์ไอ้มันให้ไปทางไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยทางไหนวะทางไหนวะลูกกวนกลางแล้วกัน ไปแม่งเก็บ missile ไอ้สัส
พี่ไป
อ้า
โอ้โห
ว ไอ้สัสต้องไปลงมาจากข้างบนใหม่นะไปมึงยิงกูทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอโทษโทษเกมมันผ่านไปได้ไงวะ
เออ
อ้าวลงมาคนแรกเลยมาเดี๋ยวรอ
อืมอืม
โอ้ยเอ้ยกระตุกอีก เฮ้ยไอ้เหี้ย
คุยกระตุก
เกม
อุ้ยเชี่ยลงมาโดนลูกบอล มาแล้วครับผม
อ้าวเบียร์มันยังไม่ลงอีกเหรอ
ว้าว
เบียร์ยังไม่ลงอีกเหรอ
ว้าว
ยังถามไม่ตอบจะได้กิน
ว้าว
เออตบมันเลยไหมพี่ไป
เฮ้ยเบียร์แต่เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้นี่หล่อมากอะ
ลงไหนวะ ลงไหนวะ
อ่ากะ
อึ๊สไปไป
เอ็ม
เอาอะไรของมึงเนี่ยไป
ช่วงนี้ต้องจริงจังนะครับ
เกมไปไหนวะ
ง่วง
ฮะ
ง่วง
เฮ้ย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 
เอา
โอ้ อุ้ยเชี่ย ไปทำไมยิงกูอย่างเงี้ยไป
กูยิงที่ไหนเล่า
ฮะ ฮะดังตู้มาไปไม่ใช่ยิงเหรอ
กูไม่ได้ยิง
สะกิดมั้งไอ้ท่าน
เออเออ
มันโดนมึงเหรอ
นี่กูจะหันหลังก็มายิงมึงไป
มึงโดนเหรอ
ไม่โดนไม่โดน
ไอ้เหี้ย เอ้าเบรกก็
เกม
จ้ะ
เกมนี้ไปไม่รอเพื่อนเลยนะเกม
ไม่ได้ง่วง
เกม เอ้า เอ้าแล้วผ่านกูไปตอนไหนวะ
กูผ่านมึงมาตั้งนานแล้วไป
เอ้ากูก็หลอกเอ้ากูนึกว่ายังไม่ผ่านกู
กู
กูก็จอดรอเลย เอ้า
เอ้า
ดูคนเรา
ไป เห็นไหม
ว่าเนี่ยพอพอจะทำดีเพื่อเพื่อนเงี้ยมันเพื่อนไม่สนใจ
เออเออเออ
อุ้ยไอเกมไอเกมไอเลวไอเลว
ว่าไงเบียร์
เกมมันแปะระเบิดไว้ไประวัง
ไม่โดนกูหรอก
เพราะกูเคลียร์ให้หมดแล้ว
ไม่โดนพี่ไปหรอก
อ๋อไอเบียร์มันโดนมา
ใช่พอเบียร์มันเก็บสกอร์
ไอ้เส
ทำไมแลมโบไม่ค่อยแรงเลยวะเออเออเอ้ยมันมีลูกบอลตกด้วยนะระวังนะขี่มา
เกมรอด้วยเกม
ได้เลย
รอด้วยเกม
เบียร์รถกูติดต้อง
ติดติดช้อน
เฮ้ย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 พอเวลาขึ้นมาเกาะข้างบนไว้นะเพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นรูโบ
เฮ้ยมึง เอากูติดดาวเฉย
อันนี้มันเรียกข้างล่างเกมไม่ใช่ข้างบน
แล้วบินออกไปล่ะ
ไม่บินเว้ย ไปอ้อโอ้โหชน
เบียร์กูติดดาวกูต้องหลบโคนเลเตอร์ปะเนี่ย
เอา เอา เอาทำไมกูอยู่ที่หนึ่งวะ
กูยังงงเลยทำไมกู ตอนสุดท้ายเมื่อกี้กูก็มาคนแรกนะ
เอองงแล้วทำไมผมอยู่ที่สองวะไอ้เหี้ยลืมเก็บ checkpoint
เอ้า เนี่ยกลับหัวกลับหาง
Sorry สีดา
เนี่ย เนี่ย
ไอ้เหี้ยมันเข้าที่หนึ่งแล้ว
ยัง
ตกใจเฮ้ยกูตามเกมได้แล้วเว้ย
เบียร์มันวางระเบิด
เอ้ยอ้าวสองรอบเหรอ
ใครใครจุดพลุ
เคโอเคโอเค
โอเคโอเค
เออ ลงลงไปเก็ตยาวโอ้โหกว่าจะลงได้ไอ้เค
เอ้า
เอ้า
ไอ้เหี้ยจ้ะ
เห็นไหมพี่ไปผมบอกแล้วเบียร์มันเป็นคนดักดี
เหี้ยเด็กเหี้ย
เออใช่
เขาเรียกว่า ทำทำทำบาปไว้ไปฆ่ากูไว้อะ
บาป บาปเหี้ยเลยกูอุตส่าห์รอ แล้วทำตอบแทนกูด้วยอะไร
เห็นไหมเห็นไหมพี่ไปผมบอกแล้วว่าเบียร์เป็นเด็กเหี้ย
เหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
เออเบียร์ไอเด็กกระโปงกูจะตบใส่แม่ง
โด ได้โอกาสระดากูจังเลยนะ
เออ
อ้าว
อืมอืมอืม
เริ่มปกติ
อืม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 
อืม
มึงตายแน่
พี่ไปแลมโบเบียร์มันกระจอกตอกต่อยมันแซงเราได้ไงวะ
ว่าไง ดูดตูดเบียร์ชอบดูดตูดใช่ไม่ได้อะ
ไม่มันอยู่ที่คนขับเว้ย
ดูดตูด
อยู่ที่คนขับเดี๋ยวซ่อมรถแป๊บ
แหมดีนะซ่อมรถ่
นี
มันโปรยระเบิดไปแล้วเว้ยพี่ไป
ไม่ได้โป้ยไม่ได้โป้ย
เหมือนกูขับเล่นคนเดียวไงไม่รู้อะ
เบียร์มันไอ้นี่ไว้แล้ว มันจะกลั่นแกล้งเรา
ขี้ด้วย
ด่านกระโปกอะไรเนี่ย เออเมื่อกี้เบียร์มันขี้อะไรวะ
แสดงว่ามันต้องมีอะไรวางอยู่ นี่ไง
เอาเอาเบียร์
ไอ้เหี้ยเฟลเลยกู ลงทางนี้เลยแล้วกัน เฮ้ยลงผิดทางไอ้สัสต้องมาทางนี้
มันอยู่ไหนกันแล้ววะเนี่ย
วู้ฮู้ เกมอยู่ไหนวะเกมอยู่ไหนวะเกมอยู่ไหนวะ เกม
ใจตามตูดอยู่
เกมมันลง มันลงร่องไอ้นี่เหรอร่องสโล
ผมลงเออแต่มันก็ไม่สโลว์นะหรือมันสโลว์ไปวะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมตัวนี้มัน ตกต่ำอย่างวะอืม
ง่วงตุงเบย หนาวด้วย หำอะไรล่ะเบียร์
<laughs>
เขาไปไหนกันวะ
เฮ้ยเกมมันแต่งรถสวยเว้ย
เบียร์มันดูดตูด
เฮ้ยเกมสปอยเลอร์เดียวกันเลย
เออแล้วทำไมต้องดูดตูดอ่ะเบียร์อย่าจังไร
ไม่ได้ดูตูด
เนี่ยจุดตูด มันเป็นเด็ก ที่มึง
เบียร์ไอเด็กกระโปรง
ฮะ
ไม่ได้ดูตูดโอ้ชนเสาไฟ เกมทำอะไรเกม
ไอ้เหี้ยชน แหน่ไม่ได้แดกหรอกเบียร์
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 โอ้โอ้กูตายกูตายอืออืออือนี่นะรถกูแต่งมา
ดีนะดีนะรถกูระเบิด
นี่นะรถกูไม่ระเบิด โอ
เนี่ย กูเล่น
เค
พี่ไป
คนเดียวเหรอ
โอเคโอเค
เบียร์มันวางระเบิดไว้เว้ยระวังนะ
หมดแล้ว
อย่าอย่าเบียร์ไม่เอาดิไม่สตอ
ต่อไปลิ
จริงๆหมดแล้ว
อย่าอย่าเบียร์
โอ้ โอ้ระเบิดปะวะโอ้ยอย่าระเบิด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 
เย้ยไอ้สัส
ไปแล้ววินวอล์ก
เฮ้ยเหี้ยถัง
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้เกมเกมไอ้สัสเกมทำอะไรกู
โอเคว่าไงเบียร์
ทำไมมันเริ่มข้างหน้าด้วยวะ
โอ้โหความลำบากกูจริงๆเลยขับรถไต่เขาเนี่ยเลย เหมือนกูเล่นคนเดียว
อ่า
เบียร์ไอเด็กกระโปรง
เกมเฮ้ย
กูเล่นคนเดียววะเนี่ย
อุ้ยไอสัตว์ไอ
ไอ้สัส
โอ้โหย
ไอ้สัส ไอ้พวกควาย
พี่ไป ถ้าโดนอีกลูกนะ
ไอ้สัตว์ไอ้พวกควาย
ไปยิงมันดิ
ไอ้
เฮ้ย จะได้ที่หนึ่งอยู่แล้วอ่ะ ไม่ยิง
ไอ้สัตว์ไอ้พวกควาย
ไอ้สัส เต็มเต็มกูเลย
เถื่อนยังวะเหี้ยมันเถื่อนยังวะไอ้สัตว์ไอ้หัว
พรุ่งนี้เกมไม่เกิดในซ่อง
กูง่วงอยู่
หูที่ตั้งแปดพัน
เหี้ย เหี้ยไม่สปอนใหม่
ฮัลโหล easy อ่ะ
เบม เบมแม่งแต่งรถกะโหลกกะลายี่บายเลยพี่ไปดูดิ
แม่งเดิมๆเลยอะ
เฮ้ยรถมันออกจะสวย